สวัสดีจ้า มื้อนี้มาอัปเดตถั่วให้เบิ่งจ้า ถั่วแหล่จ้า ถั่วแหล่ เลิกมางานมาก็เลยเข้าสวน มาให้เบิ่งบักถั่วแหล่จ้า กำลังสินี่ สิเก็บไปตำอยู่มื้อนี้ หลายบ่จ้า หลายบ่ โอ้ย แดดส่อง แตงก็เหลืองเบิดแล้วล่ะ เบิดแล้วแตง เบิ่งบักเขือ สิเป็นหน่วยให้บ่บุนี่ กำลังดอก เขือกำลังดอก มาอัปเดตสวนให้เบิ่งจ้ะ บักพริก สิบายเบิดแล้ว อันนี้ผักกาดแก้ว ห่อไว้ ห่อผักกาดแก้วไว้ อัปเดตสวนให้เบิ่ง สิพามาเก็บบักถั่วนี่ล่ะ ไปให้ลูกมื้ออื่น มันได้ตำกิน มื้ออื่นไปป่าเก็บแบมากะสิ เมื่อยกะสิบ่ต้องได้มาเก็บอันบักถั่ว กะสิเก็บไปไว้มื้อแลงนี่ล่ะ หดน้ำหดท่าแล้วกะสิเก็บไปไว้ ให้ลูกให้เต้ามันกินกันเนาะจ้ะ นี่ก็สิตำบักแตงสู่หลานกิน เลยมาอัปเดตให้เบิ่ง ดอกบักเขือ เขือคืน ต้นนั้นก็ปลูกใส่กระถางไว้ ปลูกใส่กระถาง เขือคืน ผักกาดแก้วก็ห่อไว้จั่งซี้ล่ะ บัดมีผักเจ้าของซะแท้ก็บ่อยากเนาะจ้ะ เบิ่งบักพริกต้นนี้ แหล่ พริกแหล่ บักเขือ ปลูกไว้จักสิได้กินบ่ได้กินดอกจ้ะ บักเขือคืน ในมันมา ซื้อนำอันนี้ แพ็คมาก็เลย เอามาปลูกเบิ่งว่ามันสิขึ้นบ่ มันขึ้นอยู่ แต่บ่ฮู้ว่ามันสิได้กินหรือบ่ได้กิน รวย บ่กลัวเด้อ บักเขือเทศก็สิเบิดหน่วยแล้วจ้ะ แต่ก็ยังดกอยู่คือเก่าอยู่นี่ ต้นอยากโทรมแน่แล้ว ต้นอยากโทรมแหน่แล้ว เดี๋ยวสิพรวนดินขึ้นอยู่ เบิ่งผัก นี่คือดอกผักชี ผักชีกินนะจ๊ะ สลัด บ่ค่อยได้กินปานใดดอกจ้ะ อัปเดตผักให้เบิ่งจ้ะมื้อนี้ บ่ค่อยสบายปานใด บ่ค่อยมีเสียง คอแห้งคอเหี่ยว นะ ทางนอกก็บักถั่ว สิได้กินบ่ดอก บักอึแหม มีบักอึ มีนี่อยู่ นี่ จักสิได้กินบ่บุ รอเบิ่ง สิติดหน่วยให้บ่บุนี่ นี่ ดอกบักอึ บ่ฮู้ว่ามันสิติดหน่วยให้บ่บุ พ่อใหญ่ตัดหญ้าก็ตัดยอดบักอึไปพร้อม บักถั่วทางนี้ก็เต็มอยู่นี่ ถ้าฝนหึมๆ จักหน่อยนี่คือสิกินบ่หวาดบ่ไหวคือกันแล้วจ้ะ เก็บไปฝากเด็กน้อยให้มันตำกินกัน พามาเบิ่งภูหม่อนนำ ดกจนพางาหัก เบิ่งบักทัน ดกจนพางาหัก พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่น ดกได้ดกดี ดกคักดกแน่ ปีนี้ดกหลายคือสิ หน่วยคือสิบ่ค่อยใหญ่ปานใด มาให้เบิ่ง จุ๊บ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  จุ๊บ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  แมวข่อย Är du det? Du ute? Är du ute? Är du ute? Vad ska du? Kom! Kom hem! Kom hem! กล้วยข่อยจะสิได้กินบ่ได้กินดอกนี่กล้วย สะระแหน่ ผักพลูคาว จากต้นทูน ให้เบิ่งบรรยากาศจ้ะ ไปเบิ่งอัน อันนี้ดกดกจ้ะ เบิ่ง ดกคักดกแน่ แอปเปิ้ล แอปเปิ้ลดก พุ้นนะ แอปเปิ้ล ดกคักดกแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ก็แพรล่อน แพรล่อนก็ดกพุ้น ทั้งเทิงให้พางากองอยู่ แต่หน่วยบ่ค่อยงามปานใด หน่วยเป็นแมง จ้ะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้แล้วนะจ๊ะเนาะ เอาแอปเปิลให้เบิ่งจ้า แอปเปิลงามๆ สวยๆ พุ้น หน่วยแดงจึ่งขึ่งเลย จ้า สวัสดีจ้า